สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer นะครับผม ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับเราในเกม Cookierun Kingdom นั่นเอง วันนี้มี patch ใหม่เข้ามาในเกม cookierun Kingdom นะครับ ซึ่ง patch ใหม่เนี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเจ้า Cookie Stardust นั่นเองนะครับผมอ่ะ Cookie Stardust นะครับ สามารถหาได้จากไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยแล้วกันเนาะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> เอามีเนื้อเรื่องนะฮะเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับผม เอาผมไม่ได้จะมาเล่นให้ดูนะเนี่ย โอเค เอา เอาอ่าอ่าอ่าคือ อันนี้ผมก็ยังไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะ แต่รู้สึกว่าคล้ายๆ Black Pearl ไหมครับทุกคน คล้ายๆ Black Pearl อยู่นะฮะ ก็แล้วแต่ละกันนะครับว่าใครเนี่ยนะครับ สนใจที่จะเล่นก็สามารถไปเล่นได้เลยนี่เลยนะฮะ เจ้า Cookie Stardust นั่นเองนะ ก็เป็นการเก็บนะฮะเจ้า candy ดาวตกของ Cookie Stardust นะครับ จนครบ หนึ่งพัน นะก็จะสามารถกดสุ่ม สิบ ครั้งได้เลย ว้าวนะครับผม แล้วการันตีนะฮะ อยู่ที่ ห้าพัน โอ้โหนะฮะ ห้าพัน อะไรอ่ะทุกคน อ๋อ นี่เป็นการันตี รู้สึกว่าจะเป็นการันตีคริสตัลนะครับผม รวบรวมผง candy นะฮะ อ่ะ การันตี ฮะ อ๋อ คือถ้าเรารวบรวม candy ครบ ห้าพัน นะ คือการสุ่มเนี่ยผมยังไม่สุ่มเลยนะครับผม คือมันอาจจะมี candy ออกเหรอ หรือว่าอะไรยังไงนะฮะ ขอดูก่อนนะครับผม ไม่มีนะ มันเป็นลง candy อะไรอ่ะทุกคน candy อะไรอ่ะ อะไรของเกมวะฮะเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าอันเนี้ยมันหมายความว่ายังไงนะครับผม ทุกครั้งที่สุ่มนะฮะ จะได้ point นะครับผม อ่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะ point นะครับผม เมื่อสะสม point ครบ ห้าพัน แล้ว point มันจะได้จากอะไรครับผม แม้จะได้หินวิญญาณก็จะไม่ได้รับไมเลจนะครับ อ๋อ ก็อาจจะได้เป็นพวกหินวิญญาณตัวอื่นนะฮะ ก็อาจจะไม่เกี่ยวนะครับผม ก็อาจจะไม่ว่าคุณจะได้หินอะไร ได้ตัวอะไร ก็อาจจะเพิ่ม point ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปรอลุ้นนะ ว่าผมเองเนี่ยจะสะสมได้มากสุดเท่าไหร่นะฮะ แล้วผมก็จะไปสุ่มถล่มทีเดียวเลยนะครับผม โอเค ก็ไฮไลท์ของวันนี้ก็จะเป็นเจ้าคุกกี้โดนัทอวกาศนะครับ อันนี้ไม่มีชื่อนะนะครับ เป็นชื่อโดนัทอวกาศเลยนะฮะ ก็เป็นสายจู่โจมนั่นเองนะครับผม ผมก็จะตามล่ามันในระดับ สามดาวเหมือนเดิมนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุ่มก็อาจจะออกเจ้าคุกกี้สตาร์ดัสนะฮะ นี่ฮะ ก็มีคุกกี้สตาร์ดัสเหมือนกันนะครับผม อ่า อันนี้เลยนะ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าเยอะไหม ก็ ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มคุกกี้ใดๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปชำระล้างเกลือกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ นี่เลย ก็ไปที่กิวนะฮะ เพื่อทำการชำระล้างเกลืออันยิบย่อยของเรานะครับผม ไปที่กิวและ อ่า อยู่นี่นะฮะ สุ่มกิวนะฮะ ผมมีอยู่แสนสองนะ ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ ชูครีมจะออก โอ้โห ผมก็จะถามว่าชูครีมน้องจะออกเลยไหมนะครับผมก็ออกมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าดวงในวันนี้ก็ไม่แย่นะทุกคนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นดวงที่แท้จริงกันดีกว่าว่าคุกกี้สตาร์ดัสเนี่ยนะครับ หรือคุกกี้โดนัทเนี่ยจะออกมาหาเราไหมนะฮะ ไปครับลุยเลย อือหือหนึ่งตัวนะ ไม่ออก ไปต่อครับ อ่า ลุ้นทุกคนลุ้น เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยนะครับ เวลาเราสุ่มคุกกี้ตัวใหม่เนี่ย เรามาสุ่มตรงนี้นะ มันได้ มันได้ก่อนเสมอนะฮะ มาหนึ่งตัวนะครับ อาจจะหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ Stardust เลยก็ดีนะ แต่ Stardust มันคือ super epic ใช่ไหมครับ มันจะไม่ได้มีแอนิเมชันเหมือนพวก อา Legend นะครับผม ยังไม่มานะฮะ หัวหอม มาแล้วนะ ไม่รู้นะว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอ้โห ยูนิคอร์นนะ เห็นดวงดาววิบวับ ก็นึกว่า Stardust อ๋อ ปกติแล้วคุกกี้ตัวใหม่ที่เรายังไม่ได้กันนะฮะ ก็จะมีพวกคำพูดขึ้นมาถูกต้องไหมครับ อันนี้ไม่มีคำพูดก็น่าจะเป็นตัวเก่าแต่เนาะ มาตัวเดียวนะฮะ โอเค ต่อเลยแล้วกันนะครับ อ๋อนี่เกลือนะฮะ ไปต่อ อ่า เกลือเหมือนเดิมนะ อ่ะ นะครับ โอเค เกลือ เรียบร้อยนะฮะ นั้นเราก็ไปลุยโดนัทกันเลยเนาะทุกคน มาครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะสกิปยาวๆไปเลย ถ้าเราได้น้องเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นแอนิเมชันนะ สองรอบแล้วนะ สามรอบนะฮะ สามรอบไม่ออกนะทุกคน สี่รอบยังไงล่ะ สี่รอบไม่ออกนะครับผม อ่ะ คราวนี้เข้าเพชรแล้วนะ เข้าเพชรนี่ก็ถือว่าไม่ได้เข้าเนื้อนะ เพราะว่าเพชรเนี่ยเป็นเพชรที่สะสมนะครับ ไปฮะ ห้ารอบนะฮะ หก โอ้โห ยังไม่ออกเลยทุกคน หกไม่ออกนะ อ่า เจ็ดไป เจ็ดก็ไม่ออกนะฮะ แปดครับ อันนี้น่าจะออกแล้วแหละ อ่า เรียบร้อย ก็อยู่ ก็อยู่ ออกรอบที่แปดนะฮะ มาหนึ่งตัวปะก็เป็นคำพูดที่แตกต่างก็น่าจะต้องเป็นโดนัทอยู่แล้วแหละเนาะ มาแปดนะฮะได้มาหนึ่งตัวหรือเปล่า อ่าได้มาหนึ่งตัวจริงๆด้วยนะครับผม รอบที่เก้านะฮะ อ่ารอบที่เก้ามาอีกหนึ่งนะ รอบที่สิบ หลุดเลทนะ สิบเอ็ดครับ อ่าแวมไพร์นะสิบสอง สิบสามครับทุกคน สิบสี่ โอ้โหหลุดยาวๆเลยฮะสิบห้านะครับ Stardust มาไหม สิบหกนะฮะ อามาหนึ่งนะ โอเคก็อัตรา drop ของตัวนี้นะตู้นี้นะ Stardust ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม นะถามว่าน้อยไหมก็น้อยนะ สิบสี่ป่ะจำไม่ได้แล้วทุกคนอ่ะช่างมันเถอะเนาะ โอเคต้องการอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าครบนะฮะรอบนี้ไม่เจ็บมากนะฮะทุกคนเพราะว่าจาก สามแสนเจ็ดหมื่น เหลือ สามแสนสองหมื่น เนี่ยน่าจะเสียไปประมาณได้สัก ห้าหมื่น ได้นะแล้วก็ Stardust ไม่ออกมาหาเราด้วยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็นึกว่าแบบน้องจะออกมาเลยไหมนะก็ไม่ออกนะฮะก็ไม่เป็นไร นะครับผมก็เดี๋ยวไม่ดี <laughs> เดี๋ยวไม่ดีนะฮะแต่ว่าก็ชำระล้างเกลือไปแล้วนะทุกคนก็ถือว่าดวงอยู่ระดับหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวหาคุกกี้โดนัทก่อนนะฮะ โอเคก็ขึ้นสามดาวได้แล้วนะครับ หนึ่งดาว สองดาว สามดาวครับผมโอเคเรียบร้อยนะฮะ เอาสักห้าดาวไหม <laughs> เอาห้าดาวไหมฮะทุกคน ก็จริงๆก็อยากจะดองเพชร เก็บเพชรไปต่อนะทุกคน นะฮะคืออ่า ถ้าไปห้าดาวนี่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะ เอาอีกสักดาวไปทุกคนไปอีกสักดาวนะฮะ โอเคนะฮะหลุดเลท โอเค ก็น่าจะสองตัวเนาะนะครับได้อีกดาวหนึ่งเนาะ สองตัวนะฮะต้องการอีกสองตัวเท่านั้นนะ โอ้โห Ancient มานะฮะไวท์เบอรี่ก็ใกล้ห้าดาวแล้วนะครับ ไม่ออกนะฮะ ก็ยังไม่ออกนะฮะ ไม่ออกนะฮะออกเป็นน้ำแข็งเนาะ จัดไปรัวๆเลยนะฮะเรามีงบพอสมควรนะ ไม่ออกนะฮะออกไปซอสพริกนะครับ กดแบบไม่ลุ้นนะทุกคนกดแบบไม่ลุ้นเลยนะ ไปแบบเรายาวๆอะยาวๆ อ่าออกแล้วเนาะเท่าไหร่ละ โอเคครบแล้วนะ เอาประมาณนี้ทุกคนเอาสักสี่ดาวก็พอนะฮะ โอเคก็ไม่รู้ว่าน้องจะได้ใช้ไหมนะ ก็เดี๋ยวอัพอัพทิ้งไว้ก่อนละกันเนาะ เผื่อได้ใช้นะในอนาคตนะ อาจจะออก ใช้แล้วออกเหมือนเจ้าคุกกี้ที่อ่าเป็นนักดำน้ำอะไรเงี้ยทุกคน โอเคนะครับ ก็ขอดูก่อนนะ อาจจะไวท์เบอร์รี่นี่เราก็ใกล้แล้วนะครับ ก็อีกประมาณห้าสิบเศษนะฮะก็น่าจะครบพอสมควรนะ โอเคตรงนี้เราก็ ยังอัพไม่ได้นะคุกกี้ยังไม่ถึงเวลนะ อนาถจริงๆเลย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะ สำหรับน้องเนี่ยนะฮะสี่ดาวนะครับผม แล้วก็อัพอัพเป็นเวลสามสิบสองในพลังโจมตีกับพลังป้องกันอัตราคีอะไรพวกนี้ก็มาตรฐานเนาะพลังต่อสู้รวมก็มาตรฐานนะน้องเป็นสายจู่โจมอยู่แล้วนะครับอยู่แนวหน้าก็คล้ายๆมิกกี้เวย์นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าหากทุกคนชื่นชอบการทำคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนี่ยถึง สองพัน subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะ